อ้าวแล้วครับมาพบกับผมนะครับ oOBakuOo gamer อีกแล้ว วันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft Build ศูนย์ ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์ นะครับ เป็นบิวใหม่ล่าสุดเลย น่าจะล่าสุด เออ ใช่ล่าสุด ก็ดูสกรีนผมไป oOBakuOo gamer วันนี้เราก็มีเป้าหมายอย่างเดียวนะครับ อ่า ก็คือ มาตามหาปีระมิด ในทะเลทราย อ่า เราต้องทำ เซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์ อ่า ใช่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  อ่า เขียนไปเลย อ่า บาคุไปเลย B A K เอ้า K หายไปแล้ว K U บาคุ เจอปะ เจอสิเป็นเป็นบาคุ เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่น่าเล่นมาก เพราะเป็นของบาคุนั่นเอง ฮ่าฮ่าฮ่า ใช่ปะ เจอซี่ เจอซี่ อย่างแรกเราต้องร่อนหาทะเลทรายก่อนนะครับ อ่าฮะ อ่าฮะ เจอแล้ว ทะเลทรายในตำนาน ข้าจะตามหาพวกเจ้า นี่จะเป็นจุดลงจอด อ่ะ กดผิดอีก อ่ะ อย่างแรกเราก็คือ อ่าน เกาะมา แล้วก็คือ มาจากไหนเนี่ย แล้วก็คือ ไข่ม้า เฮ้ย เอ้า นี่มันลาแล้วเนี่ย โอ้ ไม่ใช่ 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 นี่ม้าของแท้ เอ้า ลาอีก โอ้ย นี่มาหรือลาวะ ลานี่วะ ไม่ใช่ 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 ก็มีช anel ของเพื่อนๆของผมนะครับ ในแก๊ง Guardian Family ก็มี ทั้งฮาเอ้ย ไม่ใช่ดิ ฮารุเป็นเพื่อน โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย ไม่มีหูด้วย ก็มีทั้งฮารุเกอร์ เอ้ย ไม่ใช่ดิ นั่นมันของพี่คน ขอโทษนะครับที่พูดผิดไป มีทั้งฮารุ มาปีศาจ มีทั้งฮารุ แล้วก็ อะไร อิงล็อกเกอร์เกมเมอร์ โอ้ มีเยอะครับ มีประมาณเก้าคน แต่ตอนที่ผมหาใครมาไม่ใช่สักที โอ้ย อาจจะแล้ว เราคือพระเอกใน ม้าสีอะไรดี แล้วสีอะไรดี สีอะไรดี มีแต่สีมากมายเต็มเลย สีไม่สวย สีไม่สวย อันนี้ยิ่งไม่สวยเลย อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ของเรา โอ้ ไม่ใช่ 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 ใช่ขี่ม้าที่เขาต้องการ อืม ไม่ใช่อีก โอ้ย มาถีบเราอีก ไม่เอา ไม่ชอบ ไม่เอา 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 ไม่ โอ้ นี่ไง แล้วคือพระเอกขี่ม้าขาวนั่นเอง นี่ไปใจเลยจ้า อ่า ก็คือสูตรการขี่ม้าก็คือ เราหันหัวตามมันนะครับ ขึ้นจนกว่ามันจะรักเรา นั่นไง มันผลักเราทิ้งไปแล้ว เราตื้อ เราตื้อ อ้าว กดผิดอีก เอาใหม่เลย เราขึ้นจนกว่ามันจะรักเรานะครับ ถ้ามันรักเราแล้ว มันจะให้เรา เป็นเจ้าของ อ่า ให้เอาขึ้นชี ไม่ได้หรอก อ่า แกดื้องั้นหรือ แกดื้อเหรอ อย่างนี้แกต้อง แกก็ต้อง รับข้าเป็นเจ้าของของเจ้าแน่ๆ เฮ้ย เจ้านี่ อย่างนี้ข้าไปไหนล่ะ เอ้ย ตอนเราต้องลองหลายที ในการขึ้นมาแต่ละครั้ง รักแล้ว รักนี้ต้องมีเธอ อย่างแรกเราก็ใส่ อ่าน เรียบร้อย มาเราต้องโหดหน่อยครับ ชุดใส่ชุดเกราะ เพื่อตามหาพีระมิด มาเราต้องโหดแน่ ชุดเดมอนเลยนะ อ่า เราจะตั้งชื่อตัวนี้ว่าอะไรดีนะ อ่า อ่า อืม อ่า ดูหน้าตามันก่อนสิ อ่า แกน่าจะซื่อ เอ้ย แกน่าจะชื่อ อืม อ่า อะไรวะ กิโมจังมั้ง อ่ะ กิโม ไม่ใช่ ลิจี้ ลิจี้ไม่ใช่ ไม่เอา อ่า ชื่อน่ารักน่ารักหน่อย ออกญี่ปุ่น ญี่ปุ่น นิดนิด อ่า อ่า นิจิ นิจิ อ่า นิจินี่แหละ น่ารักสุดๆแล้ว ใช่ไหมนิจิ นิจิจะเป็นเพื่อนเราตลอดไปใช่ไหม ใช่ครับ ทำไมไม่ต้องมีฮับด้วยนะ แกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่ ใช่ครับเอ้ย ใช่ฮะ เอ้ย ใช่ครับ โอ้ย แหลกแหลกแหลกไปหมดแล้ว โอ้ย ผมว่าผมจะเจอ เอ้า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ท่านผู้ชมว่าผมจะเจอพีระมิดไหม ดูสภาพแล้วผมน่าจะไม่เจอจริงแหละ เราต้องร่อนหาทะเลทราย เฮ้ย มิจิ มิจิใช่ไหมอ่า มิจิจัง มิจิจัง มิจิ มิจิจัง มิจิ เห็นทะเลทรายยังมิจิ ยังไม่เห็นเลยครับ แต่ฉันว่า แต่เราขี่ม้าลงน้ำไม่ได้นะครับ ขี่มิจิลงน้ำไม่ได้ มิจิว่ายน้ำไม่เป็น อ่ะ มิจิพาฉันไปเลย เหาะเลย เหาะเลย อ้าว ขอโทษ มิจิ มิจิ อ้าย มิจิ เห็นทะเลทรายยังเอ่ย อืม ฉันว่าชาตินี้ฉันจะไม่เคย ฉัน ชาตินี้ฉันคงจะไม่ได้เจอทะเลทรายอีกต่อไปแล้ว เออ นั่นไง คิดว่าน้ำตื้น นี่คือการลงมิจิขึ้นมาในบนน้ำนะครับ มิจิ เอาแอปเปิลเปล่า มาสิ มาสิ มิจิ มิจิแอปเปิลเร็ว มิจิขึ้นมา ขึ้นมา มาสิ มิจิ มิจิไม่กินแอปเปิลเหรอ อ๋อ มิ มิจิกินอิ่มแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มิจิ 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 ต่อไปเราต้องไปหา อย่างแรกเราก็คือ ทะเลทราย ทะเลทราย อืม ผมว่า แบบนี้ใน ในการ หา เข้ามาในแหล่งทะเลทราย และถ้าเราเจอสัญลักษณ์ ที่บ่งบ่งชี้ว่า ว่าเราจะใกล้เจอพีระมิดในตำนานแล้ว เราก็ควรไปตามมันไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะเจอ พีระมิด อ่ะติดอีกมิจิ มิจิไป ดำปิดปีเลยมิจิ มิจิพาฉันไปไหนเนี่ย ไม่ใช่สิ มิจิมาทางนี้แล้ว มิจิมาทางนี้ รอเลยรอเลย มิจิขึ้นมา มิจิเล่นมิจิจะเล่นน้ำ มิจิเล่นน้ำนาน เดี๋ยวมิจิเป็นหวัดไม่สบายนะ ตามฉันมามิจิ มิจิจงมา มาแล้วครับเจ้านาย มิจิงอนเหรอ ขี่ก็ได้ขี่ก็ได้ โอ้มิจิงอนสิ เฮ้ย เฮ้ยมิจิเชื่อฟังเราหน่อยสิ เรารู้สึกว่าฉันจะทะเลทะเลทราย พื้นที่ เออ เออ ทำไมฉันต้องมาเจอทะเลทรายอย่างนี้ด้วยสิ ฉันไม่อยากจะเจอแล้ว อ่า อ่านะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกด ไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ บาย เจอกันคลิปหน้านะ ขอโทษในการแบบนี้นะ ผมเป็นช anel